สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเจ๊ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ทุกแรงใจที่ส่งมาให้เจ๊เด้อที่กดติดตาม แล้วก็เข้ามาชมคลิปเจ๊ วันนี้อัน เจ๊จะพาทุกคนไปเข้าครัวเด้อไปดู ว่าเจ๊จะหัดลูกสาวสอนลูกสาวทำอาหารเช้าวันนี้ ไปดูกันจ้าว่าวันนี้เขาจะทำอะไรแจงแม่กินไปจ้าทุกคน นี่เด้อจ้าสูตรเจ๊เองเด้อกับลูกสาว สองคน เพื่อนใส่ที่เห็นกองอยู่นู่นเพื่อนใส่ ยิบนี่ให้แม่เด้อ อ่า อันนี้เด้อจ้านางตวงเด้อ นางตวงอันนี้จ้า อันนี้ นางตวงอันนี้น้ำใช้น้ำสีจ้า แล้วก็ใช้ไอ้ที่เห็นอยู่เป็นกองนั่นสามเด้อจ้า ส่วนเกลือก็ สูตร ของที่บ้านเด้อจ้าใส่ตามชอบใจจ้า นี่เด้อจ้า
Mikä siellä on?
หน้าตา คนทำ ลดไฟลงอีกว่าลูกมาแม่ลดไฟออก ลดไฟจังน้อยอืม เด้อจ้าหน้าตาคนทำ ฮัดเอาไว้จ้าเป็นลูกผู้หญิงฮัดเอาไว้ฮะ
Tarvitsee odottaa. Sitten tarvitsee odottaa kymmenen minuuttia.
อืม อื ม
Tää no, nyt on neljä minuuttia.
อืม เพิ่นว่าต้องรออีกจัก สี่นาทีเด้อจ้า สี่นาที อาหารเช้า ไปแล้วไปหาเดินรอจ้ะเพิ่นว่าต้องรอ รอแต่ว่ามีได้เอานี่ออกเด้อจ้ะคนทำ
Ei tarvitse äiti sekoittaa. Se on vähän.
นี่เด้อ มีได้เรียนอยู่ในบ้านพร้อมเด้อจ้ะด้วย
Ei ole sama kuin mannapuuro.
อืม ไปมีเลขกี่ชิชา มีรถตา หน้าตา หน้าตาคนทำอาหารเช้าจ้า กินได้ก็กินยังว่าเลยจ้ากินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> ฝีมือเราเองเด้อจ้า คนทำทำอย่างต่างอกต่างใจ
Onko äiti pakastimessa mustikkaa?
ยากาเปียว
Mutta onko pakastimessa?
โอนอืม
Mä haluan sitä.
เนาะ
Tämä on varmaan hyvä.
เสร็จแล้วเด้อจ้านางจะชิมก่อนเด้ออืมนางว่าแบ่งกันคนละครึ่งจ้าอันนี้คืออาหารเช้าเด้อจ้าอาหารเช้านางชอบกินอันนี้เลยจ้ะไปอยู่บรรยาก็กินอันนี้อันนี้นางทำเองจ้ะอันที่เห็นอยู่นี่บลูเบอร์รี่แช่แข็งเด้อจ้ะนี่บลูเบอร์รี่แช่แข็งจ้ะกินกับบลูเบอร์รี่จ้ะเดี๋ยวเจ๊ถ่ายให้ดูเนาะนี่เด้อจ้าเสร็จแล้วเด้อจ้าสูตรของที่บ้านเด้อใส่ทุกอย่างตามใจชอบจ้ะอันนี้บลูเบอร์รี่จ้ะอันนี้ของลูกสาวอันนี้ของแม่จ้ะนางทำบลูเบอร์รี่แช่แข็งของปีที่แล้วจ้านี่จ้ะบลูเบอร์รี่ขนาดตัวนางนางยังถ่ายรูปเลยจ้ะส่งให้หมูดูเพิ่นว่านี่เด้อจ้าไปกันจ้าไปชิมกันจ้ามาจ้ามาชิมเด้อจ้าฝีมือลูกสาวจ้าเสร็จแล้วจ้าอร่อยอยู่จ้ากินลูกบลูเบอร์รี่นี่ปากสีดำปีเมื่อวานเลยเนี่ยอืมใช้ได้อยู่จ้ะอร่อยอยู่เจ๊ก็ทำให้กินอยู่แต่ว่านางว่านางที่ทำกินเองว่ะใหญ่เดี๋ยวหัดทำเพิ่นว่าอร่อยอยู่จ้าแซ่บเวอร์นี่แหละจ้าอาหารเช้าก็เนี่ยกินก่อนไปทำงานจ้ะบางวันก็ขนมปังเดี๋ยวแต่บางวันจ้ะเอาที่สะดวกยังว่าเลยจ้ะอาหารไทยต้องกินตอนตอนค่ำเด้อจ้ะกินแล้วก็นอนเลยอาหารบ้านเอง โอ้อร่อยอยู่แต่ทุกคนเนี่ย อยากให้ทุกคนชิมฝีมือไปวีเด้ นางว่านางจะทำให้กินบ่อยๆเพิ่นมา ให้แม่สอน โอ้กินจนยกชามเลยเลยจ้ะ อืม ไม่ได้ย่อด้วยจ้ะ อืม หมดเลยนะจ๊ะ อร่อยมากเลยจ้ะ อาหารธรรมดาแต่หน้าตา คนทำแบบใส่ใจมากเลยจ้ะเลยอร่อย เดี๋ยวจบคลิปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปเจ๊แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้เจ๊ได้ด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า